Positive Thinking มันคิดบวก อี พี ที่ สามสิบสอง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง all_in_pinchaya นะคะ พินเปิดหัวคลิปด้วยบรรยากาศฝนตกนะคะ ตอนนี้บินอยู่ที่คลองเฉลิมชัยพัฒนานะคะ หน้าวัดหัวกระบือค่ะ อำเภอบางขุนเทียน จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นบรรยากาศการแข่งขันเร็วๆต้านยาเสพติดนะคะ ซึ่งจัดขึ้น สอง วันคือวันเสาร์ที่ สิบ และวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นครั้งแรกของบินเหมือนกันนะคะ ที่มาถึงแล้วเจอการแข่งขันเรือโฟม ด้วยความไม่รู้กำหนดการนะคะ ว่ามีอะไรแข่งอะไรวันไหนอะไรแข่งมั่ง บินก็เลยลองวัดดวงไปเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ ที่ผ่านมา ไปถึงก็ไปเจอการแข่งเรือโฟม ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของบินเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ในแวดวงการแข่งเรือกีฬารักความเร็วของชาววิถีชาวบ้านเนี่ย ทำให้ค้นพบว่ามันมีความหลากหลายมากมากมายนะคะ ในการที่ทุกคนที่ชอบความเร็วจะดัดแปลงสิ่งต่างๆรอบข้างกายมาเป็นอุปกรณ์การแข่งขันเรือความเร็วนะคะ อันนี้คือหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล ไปถึงก็มีอะไรก็รอบไหนยังไงมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ยืนสังเกตการณ์และชมไปเรื่อยๆ
ต่างคนต่างไม่ยอมไอ้ตัวเล็กก็ไม่ยอมไอ้ตัวใหญ่ก็หนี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 ก็ไปหนี
อันนี้ควักเอส
ไอ้ตัวเล็กหนี
ยี่สิบสี่ Ultra มาลองซูมดูนะ เห็นปลายทางชัดเจนเหมือนกันค่ะ
คุณแตนไปเข้าเลยนะครับ น้ำเงินเข้านะครับวัยรุ่นร้านปีใหม่สี่เข้านะครับ แดง
ปกติเป็นจะใช้ iPhone นะคะ ในการถ่าย แต่พอตอนนี้เราได้ เอส ยี่สิบสี่ Ultra มา ก็เลยมาลองใช้กับสนามนี้เป็นสนามแรก และเนื่องจากไม่มีการแข่งขันมาค่อนข้างนานนะคะ สองสาม อาทิตย์แล้ว ตอนนี้ก็เป็นสนามแรกที่ได้มาลองใช้อุปกรณ์ใหม่กัน
คู่ต่อไป
จะสังเกตว่าการซูมค่อนข้างจะดีขึ้นนะคะ จากที่ใช้ iPhone ซูมแล้วเบลอๆเนาะ พอควัก เอส ยี่สิบสี่ Ultra ซูมเข้าไปแล้ว อืม เห็น พอเห็นอยู่แหละ
น้ำเงินน้อง
สังเกตคือเรือโฟมแม้จะมีบาดแผล
โอ้หักด้วยอะ
ก็ยังสามารถใช้ในการแข่งขันได้นะ นี่อาจจะเป็นจุดพิเศษของเรือโฟมก็ได้นะคะ
โอ้โห ไล่บี้กันไป
ถึงโฟมจะหักถึงเรือจะชำรุดก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ
ปรากฏว่า
เพราะว่าทีมสีน้ำเงินเข้าเส้นชัยค่ะ พลังซูมของ s ยี่สิบสี่ Ultra พอทำให้เราเห็นปลายสนามนะคะ สีน้ำเงินเข้าจ้า วันนี้บินเก็บช็อตออกตัวมาฝากกันนะ อืม ยืนไปยืนมากลางสะพานเริ่มจะร้อนแล้วค่ะ ไปหามุมอื่นกันนะ มีผู้ให้ความสนใจในการเข้าแข่งขันเยอะแยะเลย นี่ก็ใช้พลังซูมของ s ยี่สิบสี่ Ultra นะ ข้ามฝั่งคลองเลย โอ้โห เห็นชัดเจน
ใครใครจะแน่กว่าใครไปกันสูสีสูสีไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมกันต่างคนไม่ยอมกันนะกันแรกให้หักไปเลย
สนามนี้ผู้ให้การสนับสนุนเยอะมากเลยค่ะ อาจจะด้วยเพราะเอามาทำบุญถวายวัดหัวกระบือนะคะ
ไปแล้วนะครับเบียดเบียดกันไปสูสีสูสีกันไป คู่ต่อไปนะครับเกียร์บวก
จะว่าไปก็ได้ฟีลความโดดเหมือนกันนะเนี่ย น้ำผู้สนับสนุนรายใหญ่นะคะ สาธุบุญด้วยค่ะ เรามาจนถึงคู่ชิงชนะเลิศเรือโฟมแล้วนะ
คู่ชิงพิมพ์โชคนพรัตน์อยู่แดงมหาตูอยู่น้ำเงิน
ไหนๆเป็นคู่ชิงแล้วเราก็ควัก s ยี่สิบสี่ Ultra มาซูมสักนิดนะ
หนึ่งลำลงได้สองชื่อนะ ติดเครื่อง นะครับคู่ชิง เดี๋ยวมาดูนะครับว่าใครจะเป็นเจ้า
เอฟ ซี มารอลุ้นผลค่ะ ยินดีกับผู้ชนะนะคะ สุดยอดเลย
รถขายของนะครับ
รุ่นต่อไปก็เป็นไฟเบอร์แบบบางนะคะ มันก็เป็นครั้งแรกสำหรับบินเหมือนกันนะที่ได้ดูการแข่งขันรุ่นนี้นะคะ
ผู้ standby นะครับ
แต่เนื่องจากเปลี่ยนมุมไปเปลี่ยนมุมมาทำให้การดูของบินไม่ต่อเนื่อง ก็เลยเก็บภาพมาได้เป็นบางส่วนค่ะ ชิดติดจุดสตาร์ทแบบนี้ผลปรากฏก็คือ เฮ้ย หลบน้ำไงน้ำกระเด็น
กระเด็นดีจังเลยตอนพิษณุเข้าไป
เข้าไปเลยครับ
คลิปวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ กรุณากดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้รอ อี พี ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย